ธงชุมพลบุรีโซลาร์เซลล์ครับผม เก็บภาพติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับผม แผง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์กระจก สอง ด้านครับผม สามแผงครับผม ตัวนี้ก็ซัมเมิร์สหนึ่งแรงครับผม ท่อออกหนึ่งนิ้วครึ่งครับผม มีตัวครอบ ฝาบ่อล็อกครับผมใส่กุญแจล็อกแล้วก็ ตัวนี้ก็จะ แถมให้ลูกค้าครับผม ล็อกตู้ครับผม ล็อกตู้ได้ครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวล็อกอีกชั้นหนึ่งครับผมล็อกใส่กุญแจล็อกแถมให้ลูกค้าครับผม ตัวนี้ก็ แถมให้ลูกค้าเป็นสองชุดครับผม เก็บภาพช่วง เย็นๆครับผมช่วงห้าโมงกว่าๆครับผมดูแดดครับผม แดดอาจ จะค่ำแล้วผมแต่น้ำก็ยังไหลดีครับผม เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อธงชุมพลบุรีโซลาร์เซลล์ครับผม ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง เก้า หก สอง ครับผม ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ สอง เก้า หก สอง ครับผมสวัสดีครับ เย็นๆครับผมช่วงห้าโมงกว่าๆครับผมดูแดดครับผม แดดอาจ จะค่ำแล้วผมแต่น้ำก็ยังไหลดีครับผม